พอบานลิงเนาะเขาว่าถ้ามันทำมันมีแผลหน่อยนึงพอตัวนี้เจอก็แหก
ครับ
ใส่ละ
พอตัวนี้มันเจอ โอ้ย
แล้วอ่านมึงบินก่อน
ว่ามีใครรักษามีแต่คนมาแหกแผลแล้วก็ไป
เขียน สามหมื่นเจ็ด
นี่นี่
หน่วยสิบร้อยพัน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ได้เบอร์
โอเค
ยาใบสามก็ร้อนนน
โทรหนู สาเนี่ยจำได้นะว่าได้สามเนี่ยพูดรอบเดียวเอง
เออ
ค่าปุ๋ยเออ ปุ๋ยให้ให้ใส่สองฟองปลาน้ำสเปรย์ยี่สิบลิตรมานี่
ใช่
ใช่ค่ะ
ถูกครับ สิบหกหรือยี่สิบ
เดี๋ยวสิสีแต่มันมื้อแรงเดี๋ยวสิจัดการเลย
อ่ะหนูขอถ่ายรูปเข้าบริษัทหน่อย
เพื่อนนะ ครับพี่ พอพอลิงเจอแผลมันก็แหกแหกแล้วก็ไป
ถือกันคนละมุม
โอ้ย
นะ
หนึ่งสองสามโอเค
อย่าปากเด้อของแถมอย่าปากเด้อ
ได้อย่าปาก
แม่นโอ้ยถ้าถ้าถ้า
เออ
ถ้าดีปาก
เอออย่าปาก
ถ้ามัน
ได้
อย่าปาก
ถ้ามันดีอีหลีนี่ข่อยสิแนะนำให้หน้าข่อยเฮ็ดหน้าข่อยเพิ่งก็ปลูกอยู่อยู่ในบ้านมันก็
อ่าดีดีครับดีดีดี
แม่นแหละถ้าฮู้ว่ามันขึ้นมันงามบ่โอ้ย
ปลูก ถ้ามันดีจริงอะนะเจ้า
อ่าครับครับ
มันเห็นเขาก็สิ
ขายดี
ขอบคุณครับ
จ้า
คือคือผมบอกต่อปทพี่บอกต่อดอกน้ำหนักมันผิดกัน
รวมอย่างฉีดได้เลยเป็นละอองฝอย
อัน มือมือได้แล้วมาส่งข่อยโอ้ยปุ๋ยเนาะ
ยี่สิบห้าสิงหา เดี๋ยวจะโทรมาก่อนวันหนึ่ง
โอเค
อืม
สองวันนี่แหละจ้ะ
โทรเบอร์โทรหนูมีข้างล่างสงสัยตัวยา
จ้าศูนย์เก้าศูนย์
สงสัยยังไงเอ๊ะ
ไงโทรได้
พูดไปวันนี้ลืมอีกแล้ว โทรหาได้เลยค่ะ
จ้าจ้าเอามาลงดอกกูจำได้
<laughs>
ที่
แล้ว
เนาะ
สงสัยอ่ะ
มาทีนี้โศกไม่ต้องโศกแล้วพอพอขยันพอแล้วพอพอ
บ่โศกแล้วบ่โศกแล้วเศร้าแล้วบัดนี้
เอายามาคุมมาเนี่ย
เออ
ตัดเอาหญ้านำมื้อนี้แล้วโปะโปะโปะ
ครับแค่นั้นแหละเคลียร์เคลียร์ตัดตัดขอบ
ได้ ก็คำว่าข่อยสิโศกนี่เนาะข่อยก็ตัดอ้อมต้นมาอยู่บัดข่อยมาสงสัยว่า
อ่าอ่าอ่า
เฮาตัดแล้วหากหญ้าเฮานี่มันตัดแต่ใบมันหากมันอยู่นี่
หากมันยังดึงอาหารได้อยู่
หากมันอยู่นี่มันสิหักหากบักทุเรียน
อ๋อ
ก็เลยเอายาฆ่าหญ้ามา
เฮาบ่
มันกระทบกระเทือนหากฝอย
เลย ให้ตาย
ตัดแล้วบ่เป็นหยังคือว่าหญ้ามันมันมันบ่มียอดก็คือมันบ่ทำงานแม่น
ถูก เขาเขาเขาก็อยากให้มันตายไปเลยแบบนี้เลยก็เลยพยายามเอามันออกให้หมดเลยถูกถูก
แม่นต้องถอนต้องดึงแล้วมันเกี่ยวกัน
เนี่ยมันไปกระทบกระเทือน
มันก็กระทบ
ด้วย
หากฝอย
กระเทือนแหละเนาะ
โอ้แต่ว่ามันเหลืองที่แรกมันบ่
กระทบกระเทือนหากฝอยครับ
ใช่ยา
เหลืองเนี่ย
กระทบกระเทือนหากฝอย
เขาถึงไม่ค่อย